นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสัตรัตนะมหาปการังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสัตรัตนะมหาปการังสรณังคัจฉามิ สังฆังสัตรัตนะมหาปการังสรณังคัจฉามิพุทธังสัตรัตนะมหาปการังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสัตรัตนะมหาปการังสรณังคัจฉามิ สังฆังสัตรัตนะมหาปการังสรณังคัจฉามิพุทธังสัตรัตนะมหาปการังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสัตรัตนะมหาปการังสรณังคัจฉามิ สังฆังสัตรัต